สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน สุหม่องสุบ่อนเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามเช้าพี่น้องจ๋า เช้าตะเว็นขึ้นสวยเติบแล้วน่ะ 6 โมง ประมาณฮอด 6 โมง 6 โมง 50 นาทีพี่น้องเอ้ย สวนแม่ต้า หมากแตงเพิ่นก็เริ่มเบิดเลย เริ่มเบิดก็เริ่มขึ้นมาใหม่ ปลูกหลายส่ำ สองเสี่ยวพากันเลาะพี่สัง แม่บ่าวรุ่งกับแม่ออน <coughs> แม่บ่าวรุ่งกับแม่ออนเพิ่นปลูกหมากพริกนำกันได้ บ่ได้ปลูกใกล้ๆ บ่ได้ปลูกไกลกันได้ ใกล้ๆ ว่าสิลงมาสอน บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ย จักสิหาอยู่หากินหยังอยู่บ้านเฮาก็ได้ ไคแน่แต่บ่ได้ซื้อบ่ได้แลก หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ว่าอยากไปหาเขียดจักสิได้บ่ได้ ว่าสิชวนแม่ออนกับแม่บ่าวรุ่งไปหาเขียด เพิ่นไปบ่ เอ๊ะ คือว่าแล้วแม่บ่าวรุ่งลาวบ่กินกบกินเขียด เฮาบ่เคยมาเบิ่งสวนหมากพริกเพิ่นจักเทื่อ กำลังสิลงมาครั้งแรก โอ้ ผู้สาวขาหลอก พากันจะมารีวิวอัน <laughs> หมากพริกงามเพิ่น เนี่ยมันติด ของไผซะตัวนี้ ของสาวงามนี่บ่ สมว่าคนงามนี่เนาะ อีเลียนหลอดอยู่ เนี่ยมันก็ติดได้เด้นี่นะ เนี่ย อันนี้บ่งามนะ นั่น
คนงามมันก็งามอยู่แล้ว สวัสดีพี่น้อง
บ่ได้สูตรมาแต่ไสแนวนั้นแหละน้อง ไอ้นะ แม่ค้าเก่า พุ่น แม่นะ กี่พื้นมันน่ะนะ กี่พื้นแน่เถียงนะเฮ้ย
พื้นในเถียงนี่นะ
งามอีเด้เฮ้ย
งามบ่
งามอีหลีได้นายเอ้ย เฮา อันยังบ่ นี่ เหี่ยวตัวเนี้ย เอาไหมครับ งามงาม ตัวนี้ก็จะลงเลย นั่นน่ะ มันติดคู่อันเด้อไอ้นี่นะ มาต้นน่ะบ่คือเฮ็ดบ่เบิดซะแจๆ หั่นน่ะ ติดงามอีหลี โอ้ย ของเจ้าก็งามคือกัน
ลุงเราเยอะ
เออ ให้ลุ่มนะ ตัวนี้ก็งาม มันยังกินยอดเลย เอ้า
กินแต่บ่ทันได้ปลูก
เนี่ยมันก็งามอยู่เด้ มันก็งามอยู่เด้นาย ของแม่อีมี่น่ะอยากให้งามหลาย ตายซ้ำเบี้ยมันน่ะ เออ อันเพิ่นใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยใส่ เออ บ่ได้ใส่เบี้ยมัน
เออ
มีแต่สีดอันนี้ ก็เลยเตะใส่เลยจ้ะ ใส่ปุ๋ยน้อย
ทางต้นนั้นมันบ่อยากขึ้นเนาะ
เป็นน้ำดินนะ ดินชุ่มตลอด มันบ่ขึ้น
เออ
พริกมันมักดินแห้ง มันมักดินแห้ง
ของเพิ่นผัดว่าเกี้ยงมันหล่อนอยู่ เสียออกจนเบิด ให้ตัวนี้ผัดบ่ใหญ่ ผัดมันบ่อันนั้นเนาะ มันบ่อยากขึ้น จักแหละบาดมันขึ้นกะสัตว์วูๆ บ่จัก เอาอีก เฮ้ย มันทันได้ขึ้น กกอันนี้ก็จะแม่นหลายแท้ๆ กิซิโนซิเน่ แน่ปลูกหยังสะไห้ลุ่มนะ ผู้ ป้าเธอผักก็งามอีหลี ของเพิ่นน่ะเป็นนาน ของเจ้าน่ะยังบ่ทันได้เป็นนาน บ่ทันได้ปลูก ของโตบ่นี่เฮ้ย ของเพิ่นบ่ แน่นอนอยู่เด้อ คันเพิ่นปลูกนะ ในของโตผัดหว่านก่อนว่าจะคือเอาขึ้นงามแท้ เบี้ยผักสลัด เอ้า คือยังบ่ทันได้ขึ้น ของเฮาน่ะบ่ทันได้เฮ็ดพี่ช่างเลย ปาดกระเทียมคือจีมกันคักแท้เฮ้ย เนี่ยน่ะมันแตกนี่ มันบ่แตกหัว มันบ่คือกระเทียมใหญ่ <laughs> ดินบ่เขียวจนเขียว <laughs> ดินจนเขียว ข้อยสิมาส้อนกุ้งบ่มีแนวกินได้ สองแม่ลูกส้อนกุ้ง แตงกะ แตงน่ะกะบ่มีแนวกิน แตงก็อยากขายกุ้งก็อยากส้อน เอ้า เอ้า จักสิกินหยังแตงก็ดี ใช่ 2 บาท 2 บาทจนอยากได้เคิ่งคุใช่ แม่นความ สอนแต่นี่นี่บ่ 2 บาทจนอยากเคิ่งคุ บ่ขะแยงอันนั้นมันบ่ได้ได้นะ
แม่น เพราะว่าอย่างนั้นก็โอ้โห
เมือแหละ เพิ่นส้อน 2 บาทพี่น้อง จนอยากเคิ่งคุทั้ง
แม่
น้อย
ช่วย
นั่นน่ะนะ
ช่วยพี่น้องเอ้ย
มีแต่กุ้ง
มีแต่กุ้งเลย บ่ได้ยาก
นี่แหละ คันคนหาเนาะ ตื่นมาบ่มีแนวอยู่แนวกินก็ยังมี
แม่น
พอได้หาอยู่หากิน อยากไปหาเขียดก็บ่ได้ไปเฮ้ย
เขียดบ่มี
อยู่ห้วยนะ
บ่มี
เอาโตไปหาเลย
ไปมื้อน่ะไปเขี่ยแถววังปากบุง เขียดที่เต้นตัวหนึ่งก็บ่มี
มันอยู่ไสซั่น
กวาดจัก ชมเขาเจ้าว่าปลูกมันหลายเขียดบ่มี
เฮ้ย แม่นความ
เออ เขาเจ้าว่าปลูกมัน 2 ปีนี่ดับเขียด
มันเป็นหยังเนาะ
จัก มันผิดสูตรกันจังได๋ บ่มี แต่เก่าปกตินะไปเขี่ยตามวังปากบุงลงหั่นน่ะพอกิน
แม่
เขียดตัวหนึ่งสิต้นน้ำก็บ่มี โอ้ ว่าคันแนวนี้ก็แล้วแล้ว ไปแล้วไปเขี่ย
บ่ คันสอน โทรศัพท์ไม่เท่าอัตตา สอนไปทางอันทางหางหมู่เจ้าก็ได้เว้ย เฮ้ย เจ้าสิลงเลิกก็แล้วแต่เจ้าเด้อ
เออ หักเลิกข่อยบ่ได้ลง เลิก
<laughs> ปะ เห็นแต่กลาง
เลิกข่อยบ่ได้ลง
เห็นแต่กลาง พอได้กินนี่นะ เห็นไหม
แม่น แบ่งให้ลุงแน่นี่
เนี่ยได้เนาะ โอเค พี่น้องเฮาก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่
พี่น้อง